สวัสดีครับทุกคนผมต้นนะครับอยู่กับผมเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับเราอยู่กันที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพวันนี้มาอัปเดตรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งและอยากได้ Toyota Fortuner ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินติดตั้งตัว LPG ด้วยระบบมาตรฐานมาให้เรียบร้อยเรียกว่าเอาไปใช้งานได้เลยวันนี้มีเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับสีดำที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับเป็นรุ่นโมเดลปี สองพันสิบห้า เป็นตัวหน้า All New นั่นคือเจ้า Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด วี เบนซินนะครับเป็นตัวเบนซินติดตั้งตัว LPG ถังโดนัทมาให้เรียบร้อยด้วยระบบมาตรฐานเอาไปใช้งานได้เลยมีเข้ามาหนึ่งคันนะครับวันนี้มาดูรายละเอียดของเจ้า Fortuner เบนซินนะครับบวก LPG คันนี้กันสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการมองหารถครอบครัวจะนั่งเอาไป รับส่งนักท่องเที่ยวนะครับช่วงนี้นะครับกิจการตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยหลายคนหลายท่านเนี่ยตามหาอยู่สำหรับตัวที่ติดตั้ง LPG มาให้เรียบร้อยอยากได้เครื่องเบนซินวันนี้มาอัปเดตให้ดูกันนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ฮะสภาพแรกเข้าจริงๆนะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูว่าต้องเก็บงานเพิ่มเติมตรงไหนบ้างวันนี้ก็เพิ่งมาจอดแล้วก็มาทำรีวิวอัปเดตให้กับลูกค้าได้รับชมกันเลยนะครับ Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด วี เบนซินบวก LPG ที่ติดตั้งเป็นถังโดนัทด้านล่างนะครับโดยระบบมาตรฐานติดตั้งมาให้เรียบร้อยนี่ครับคุณผู้ชม สีดำคันนี้นะครับราคาตั้งขายเพียงแค่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แปดแปดเก้า นะครับรถเจ้า ครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับเรียกว่าเป็นรถที่ใช้งานดีมากแล้วก็ลูกค้านะครับ request มาเยอะมากคุณต้นหาตัวเบนซินมาให้หน่อยถ้าติดตั้ง LPG มาให้ยิ่งดีเลยวันนี้มีเข้ามาแล้วหนึ่งคันนะฮะถ้าใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก รถสวยโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับไม่มีไฟไหม้ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนการันตีนะครับเลขไมล์คันนี้แจ้งเดิมๆวิ่งไปประมาณ สองแสน กิโลนะครับผมคันนี้เป็นตัวติดตั้ง LPG มาให้เรียบร้อยด้วยระบบมาตรฐานปลอดภัยนะครับนี่ครับเจ้า Toyota Fortuner ราคา แปดแปดเก้า นะครับคุณผู้ชม แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครสนใจติดต่อด่วนเลยสีดำไฟหน้า Bi-Beam แอล อี ดี แน่นอนนะครับนี่ครับสวยงามโปรเจคเตอร์ Daytime แอล อี ดี ซ้ายขวาไฟตัดหมอกกระจังหน้าโครเมียมเดิมๆโรงงานเลยนะครับนี่ฮะ เจ้า Toyota Fortuner เข้าใหม่นะครับล่าสุดเลยนะครับเป็นตัวเบนซินติดตั้ง LPG มาให้เรียบร้อยนี่ครับ ราคาเพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นถ้าใครสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามานะครับมีเข้ามาเพียงแค่คันเดียวแต่ว่าในตลาดรถเนี่ยค่อนข้างหายากมากสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็ยิ่งติดตั้ง LPG มาให้เรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินติดตั้งเองนะครับติดตั้งใหม่ก็ประมาณ สามสี่ หมื่นมีแน่นอนนะครับวันนี้มีมาให้ครบเลยเพียงแค่เอาไปใช้งานได้เลยครับคุณผู้ชมนี่ครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะการปรับสภาพนะครับมาดูกันว่ามีปรับอะไรเพิ่มเติมบ้างตัวถังภายนอกนะครับเดิมๆโรงงานก็ ถือว่าเรียบร้อยดีเดี๋ยวมีการขัดสีนะครับแล้วก็ทำสปาภายในภายนอกให้ใหม่นะครับนี่ฮะสีดำหล่อๆเลยส่วนล้อแม็กนะครับก็เป็นล้อเดิมโรงงานเลยครับผู้ชมนี่ครับ ดิสเบรกหน้าดำหลังล้อแม็กก็จะเป็น two-tone แบบนี้นะฮะร่องของเขาจะเป็นสีเทาปัดหน้าเงาน็อตหกรูนะครับดิสเบรกหน้าหน้าหลังดิสเบรกหน้าดำหลัง สียางก็จะเป็น สองหกห้า ทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับก็เป็นไซส์มาตรฐานสไตล์ พี พี วี เลยนะครับคันนี้ใส่ยางมิชลินมานะครับบันไดข้างเป็นดำล้วนนะครับปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับโมเดลปี สิบห้าจุดสิบหก นะครับนี่ครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับแล้วก็มีไฟด้านล่างนะครับ Welcome Light นะครับมือจับโครเมียมเดิมโรงงานกุญแจ keyless Smart Entry นะครับเบ้ากันรอยใส่มาให้นะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับใส่มาให้นะครับนี่ครับถ้าใครไม่ชอบตัวคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้เราก็ใส่ให้ใหม่เป็นแบบสีดำแบบ slim นะแบบ slim ดำเล็กสวยงามนะเดี๋ยวเปลี่ยนคิ้วกันศาสตร์ให้ใหม่ดีกว่านะจะได้สวยๆนะครับตัวขอบยางรีดน้ำฝนเดิมโรงงานนะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับสติกเกอร์ auto alarm สติกเกอร์โค้ดกระจกต่างๆก็อยู่ครบหมดเลยนี่ครับคุณผู้ชมคิ้วยางรีดน้ำฝนเดิมโรงงานเบ้ากันรอยใส่มาให้มือจับโครเมียมเดิมโรงงานนะครับนี่ฮะดิสเบรกหน้าดำหลังนะครับนี่ล้อแม็กเดิมๆนะครับล้อแม็กไม่มีรอยเบียดนะครับคุณผู้ชมใช้งานเดิมๆเลยนะครับใช้งานเดิมๆเลยนี่ครับล้อแม็กเดิมๆอ่าไม่มีเบียดนะด้านหลังไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Light Guiding นะครับสวยงามคิ้วโครเมียมต่างๆอยู่ครบหมดนะครับคุณผู้ชมนี่ครับแล้วก็ตัวกล้องถอยมีให้ครบเลยนะครับตัวเส้นคาดนะครับฝาท้ายเป็นโครเมียมก็มีตัวหนังสือฟอนต์ตัวหนังสือคำว่า Fortuner อยู่นะครับนี่ครับคิ้วโครเมียมสวยงามนะครับแล้วก็สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามมาครบเลยหลังคาเดิมๆโรงงานตัวรับสัญญาณก็จะเป็นครีบฉลามนะครับร่องหลังคาเดิมนี่ฮะร่องหลังคาเดิมๆโรงงานเลยสวยๆนี่ครับคันนี้เป็นตัวเบนซินนะครับ สองจุดเจ็ด วี เบนซินนะครับมีตัว scuff plate ด้านหลังให้ด้วยนะครับด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะสองจุดนี่ครับมีตัวกะระยะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับนี่ครับมีตัว scuff plate ติดมาให้นะครับสวยงามนะครับยังใหม่อยู่เลยตัว scuff plate นะฮะนี่ครับติดมาให้เรียบร้อยไฟถอยด้านหน้าด้านหลังมีครบ diffusion ด้านล่างเป็นสีดำแล้วก็ตัวปกติถ้าเป็นดีเซลตัวนี้เป็นล้อยางอะไหล่นะครับก็ใส่ตัวนี่ครับฝาครอบมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเป็นตัวเชื้อเพลิง LPG เป็นถังโดนัทอยู่ด้านล่างนี่นะครับคุณผู้ชมนี่ครับใช้งานปกติแล้วก็มีการตรวจเช็คตลอดนะครับติดตั้งด้วยระบบมาตรฐานนะครับคันนี้ฝาท้ายแน่นอนครับ Fortuner เป็นฝาท้ายระบบไฟฟ้าครับไฟฟ้าแบบนี้ เบาะด้านในจะเป็นเบาะหนังสีดำ อ่าโทษทีครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล นะฮะน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับเป็นตัว สองจุดเจ็ด เบนซิน เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับสามารถพับเก็บได้พื้นพรมกระดุมนะครับเดิมๆยังไม่ได้ล้างเลยด้านใน นะยังไม่ได้ทำความสะอาดจะมีการปรับสภาพให้แน่นอนสวยกิ๊บ นะมาดูโครงสร้างฝาท้ายก็เดิมๆนะครับคุณผู้ชม เรียกว่าน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขันนะฮะน็อตเดิมๆโรงงานเลยนี่ครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะครับนี่ครับน็อตเดิมโรงงานเห็นไหมฮะ จะมีโค้ด สองขีดตรงนี้ครับ สองขีดเหมือนเลขสิบเอ็ดนะตรงบริเวณหัวน็อต นี่ครับ เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลระบบแอร์เป็นแอร์เพดานนะครับสวยงาม ฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะนี่ครับฝาท้ายเปิดไฟฟ้า กล้องถอยเซ็นเซอร์มีให้ครบเลยท้ายเดิม น็อตเดิมนะครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขันรถ โครงสร้างเดิมๆสติกเกอร์ต่างๆเราออกให้นะครับพวกสติกเกอร์ที่ติดมาแบบนี้ กับรถเดิมๆของเขาเราออกให้นะครับ นี่ฮะ สวยงามนะฮะคุณผู้ชม ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับไม่มีรอยเบียดนะด้านข้างมุมซ้ายขวาหน้าหลัง นี่ครับเรียกว่าเดิมๆโรงงานไม่มีรอยเบียดนะ เบ้ากันรอยต่างๆก็สมบูรณ์นะครับ ก็บันไดข้างก็ไม่มีรอยเบียดนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับเบ้ากันรอยมือจับต่างๆนะครับตัวสติกเกอร์ต่างๆพวกนี้เราออกให้นะฮะ ติดตั้งจากเจ้าของเดิมนะครับเราก็ออกให้นะครับเดี๋ยวเคลียร์ให้ใหม่นะครับคลีนให้สวยเลย นะครับ นี่ครับ Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด วี เบนซินนะครับติดตั้ง LPG โดนัทมาให้เรียบร้อยด้วยระบบมาตรฐานนะครับเอาไปใช้งานได้เลยในราคาเพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทรถสไตล์ พี พี วี เจ็ดที่นั่ง เดี๋ยวนี้เอาไปรับส่งนักท่องเที่ยวนะครับในไลน์กลุ่ม นะครับในการติดต่อประสานงานเดี๋ยวนี้รายได้ดีนะฮะลูกค้าหลายท่านนะครับเอาไป ต่อยอดนะครับคันนี้นะครับส่งค่างวดในตัวเองได้เลยนะครับ นี่ฮะ และได้ตัวโฉมปีออนโฉม All New ด้วยนะครับไม่ใช่โฉมหน้าแชมป์นะฮะ ได้โฉมปี สิบห้า สิบหก ขึ้นไปเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะฮะ นี่สวยงามสีดำนะครับโครงสร้างภายนอกภายในเดิมๆเลยเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูกันเลยนะก่อนจะเข้าไปดูภายในนะฮะต้องบอกเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาล่าสุดนะครับเพื่อนๆใครสนใจก็รีบติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาจะจัดไฟแนนซ์อย่างไรมาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูกันก่อนเลยก่อนเข้าไปดูภายในว่าต้องเก็บอะไรบ้างนะครับสภาพรถแรกเข้าจริงๆเรายังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยยังไม่ได้แม้กระทั่งล้างรถเลยอ่ะไปดูด้านในกันต่อเลยครับอ่ะไปดูห้องเครื่องกันก่อนไปดูครับ นี่ครับคุณผู้ชมเปิดห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องเดิมๆที่ใช้งานปกติที่ลูกค้าใช้งานเดิมๆกันเลยนะฮะนี่ครับยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยนะก็เป็นเครื่องยนต์เชื้อเพลิงเบนซิน นะครับเครื่องเดิมโรงงานนะครับโครงสร้างเดิมๆติดตั้งตัว LPG ด้วยระบบมาตรฐานมาให้เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมนี่ครับ โครงสร้างเดิมๆเลยนะครับคานหน้าเดิมนะฮะ นี่ครับคานหน้าเดิมๆเลยนะครับหม้อน้ำต่างๆนะครับ คานหน้าเดิมแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมสนิทเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับเม็ดอาร์คนะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทต่างๆก็ยังอยู่ครบหมดเลยครับนี่ครับตัวขอบยงขอบยาง หัวน็อตฝาโปร่งก็ไม่เคยถูกถอดนะครับเดิมโรงงาน นะครับ เอ บี เอส ต่างๆปั๊มเบรกต่างๆนะครับ กรองอากาศนะครับไล่เรียงมาคันหน้าเดิมๆตัวเครื่องยนต์ก็เดิมๆครับคุณผู้ชมเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ นี่ครับ เบนซินเดิมๆเลย ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้เป็นตัว สองจุดเจ็ด เบนซิน นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสวยโครงสร้างเดิม เรารีวิวตั้งแต่รถสภาพแรกเข้านะครับแบบนี้เลยให้ลูกค้าได้เห็นสภาพแรกเข้าเดิมๆกันไปเลยนะครับ ก่อนเก็บงานนะครับให้ดูกันไปเลยว่า โครงสร้างด้านนอกด้านในนะครับมีปรับสภาพอะไรเพิ่มเติมบ้าง นะครับรถมาไวไปไวนะครับติดจองไวถ้าสนใจเพิ่มเติมก็ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ นี่ครับ ไปดูด้านในกันต่อเลยครับคุณผู้ชมนะครับ ด้านในผมเปิดฝั่งซ้ายให้ดูก่อนนะนี่ครับฝั่งซ้าย ตัวเบาะนะฮะจะมีการปรับสภาพให้ใหม่นะครับ มีการปรับสภาพตัวเบาะนะครับคู่หน้าให้ใหม่เลยนะครับทั้งตัวเบาะคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะครับมันจะมีรอยใช้งานรอยยับรอยย่นแบบนี้ ปรับให้ใหม่ให้ตึงหุ้มให้ใหม่นะครับผมนี่ครับหุ้มให้ใหม่นะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะครับคุณผู้ชมเกียร์ออโต้หกสปีดคอนโซลเป็นลายไม้สวยงามนี่คอนโซลเดิมๆเลยนะฮะคอนโซลลายไม้เดิมๆนะครับแล้วก็มี นี่ครับแดชบอร์ดตรงนี้ที่เป็นบุนุ่มนะครับ เคสสองตอนนะครับมีกล่อง นะครับ cool box ให้ด้วยนะครับตอนบน นะครับตอนล่างก็ใส่เอกสารปกติแผงประตูต่างๆก็สมบูรณ์ สวยงามนะครับสครับเพจต่างๆนะครับน็อตกาบประตูต่างๆก็อยู่เดิมหมดเลยนะครับนี่ฮะจะเห็นได้ว่า น็อตเดิมๆโรงงานนะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดก็อัปเดตเข้าใหม่นะ สภาพแรกเข้าเม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆก็สวยเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะฮะคุณผู้ชม นี่ฮะเม็ดองเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ ดูกันได้นะฮะนี่ฮะเม็ดองเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงาน อยู่ครบหมดเลยนะฮะนี่ฮะให้ดูกัน เม็ดอาร์คก็คมชัดชัดเจนนะครับ นี่ฮะ รถสวยนะครับเอาไปใช้งานต่อยอดได้เลยนะครับคุณผู้ชมใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ สองจุดเจ็ด วี เบนซินนะครับ สองจุดเจ็ด วี เบนซินบวก LPG ในราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เบาะแถวที่สามเดิมๆโรงงานเลยนะฮะไม่มีขาดนะฮะ นี่ครับหรือทำการเก็บงานสปาภายในภายนอกนะครับ เม็ดอาร์คก็ดึงได้ทุกบานเลยครับคุณผู้ชมนี่ฮะดึงได้ทุกบานเลยนะฮะ สวยเดิมอยู่ครบหมดนะครับเม็ดอาร์คเดิม นี่ครับ ใครกำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับสอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะ วันนี้เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับสำหรับตัว Fortuner ที่เป็นตัว สองจุดเจ็ด วี เบนซินที่ติดตั้ง LPG มาให้เรียบร้อย นะครับเอาไปใช้งานได้อย่างสบายใจเลยคันนี้ นี่ฮะ สนใจก็รีบต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ รถจะมาไวติดจองไวครับเพื่อนๆนะครับรถสวยคุณภาพเกรด A มาไวติดจองไวนะครับถ้าใครกลัวไม่ทันก็สามารถโอนจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับนี่ฮะ ภายในสภาพยังสวยเนี้ยบอยู่เลยนะครับนี่ครับ ภายในนะระบบแอร์ก็เป็นแอร์เพดานนะครับแอร์ราวนะครับ มีแผงควบคุม control แอร์นะครับออโต้สองตอนนะฮะมีไฟส่องสว่างด้านในอยู่ครบหมดเลยโครงสร้างเดิมๆอ่ะดึงเม็ดอาร์คให้ดูกันทุกบานเลยครับนี่ฮะเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานอยู่ครบหมดเลย เห็นไหมฮะเม็ดอาร์คเดิมๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ รถเข้าใหม่นะครับล่าสุดเลยนะครับ รีวิวตั้งแต่ก่อนปรับสภาพให้ดูกัน ชัดๆเลยนะครับ Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด นะครับเบนซิน นะครับปี สองพันสิบห้า ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ติดตั้ง LPG มาให้เรียบร้อยด้วยระบบมาตรฐานนี่ครับเม็ดอาร์คสวยเดิม เม็ดอาร์คสวยเดิมนะนี่ครับ แปดแปดเก้านะครับใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยในตลาดรถหายากมากสำหรับรุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมมีลูกค้าถามมาเยอะมาก นะตัวเบาะเราปรับให้ใหม่คู่หน้านะครับหุ้มให้ใหม่นะครับ นี่ครับปุ่ม Engine Start นะครับแล้วก็ตัวมาตรวัดตัว LPG ต่างๆเขาใส่มาให้ครบเลย นะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานเป็นออโต้ทุกบานเดิมโรงงานตรงนี้นะฮะเซ็นทรัลล็อกต่างๆมีให้ครบเลยเดี๋ยวผมลองสตาร์ทรถให้ดู นะครับเดี๋ยวสตาร์ทรถมาดูกันสตาร์ทรถดูนะครับ นี่ฮะ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ นี่ครับหน้าปัดเรือนไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่นโลนะครับเลขไมล์เดิมๆนะครับแล้วก็ตัวมาตรวัดต่างๆติดตั้งมาให้ครบเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ มาตรวัดต่างๆติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับเชื้อเพลิงสองระบบนะฮะใช้เบนซินก็ได้ใช้ LPG ก็ได้นะครับเชื้อเพลิงสองระบบนี่ครับ นี่ครับ ตัวเปิดฝาท้ายนะครับตรงนี้นะครับ on off ล็อกได้แป้นเบรกแป้นคันเร่งเดิมๆนะ รถยังไม่ได้ล้างเลยเพิ่งเข้ามาล่าสุดนะครับ ขอบยางดึงทุกบานดูได้หมดนะครับ เดิมนี่ครับน็อตต่างๆก็เดิมหมดเลยนะครับ ไม่เคยมีการเปลี่ยน นะครับ ฝาตรงฝาท้าย ฝากระโปรงหน้าเครื่องยนต์นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คทุกบานดึงดูหมดนะครับ เดิม ตัวเบาะปรับสภาพให้ใหม่นะครับ นี่ครับ ที่วางแก้วน้ำคอนโซลเกียร์ระบบเกียร์ automatic นะครับ แบบขั้นบันได หก speed แล้วก็ระบบแอร์ดิจิตอลนะครับ auto หน้าจอ ดี วี ดี กล้องมองหลัง ระบบนำทาง navigator ให้มาครบ นะครับ สวยงามคันนี้คอนโซลสวยนะครับ เดิมๆเลย นะใครสนใจสามารถติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับเบนซิน นะครับ LPG ติดตั้งมาให้เรียบร้อย นะครับ ราคาเพียง แปดแปดเก้า นะครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นี่ครับ ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Light Guiding สวยงาม นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าด้านหลังก็มีตัว scuff plate ให้เรียบร้อย นี่ครับ สวยงามคันนี้ เอาไปใช้งานได้เลยครับเพื่อนๆนะครับ เครื่องเบนซินเงียบมากนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เครื่องเบนซินเงียบมากนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีประหยัดด้วยระบบ LPG นะเป็นเชื้อเพลิงสองระบบนะครับ ได้ Toyota Fortuner โฉม All New ใครได้ไปใช้งานถือว่าคุ้มแน่นอน แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามา อัปเดตล่าสุดวันนี้เลยนะครับ วันที่ เจ็ด มกราคม รถเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุด ยังไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆเลย ยังไม่ได้มีการล้าง ก็มาทำรีวิวอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันก่อนเลย นี่ครับเบนซินเครื่องเงียบมาก ที่ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ โครงสร้างภายนอกภายในสวยเลย นะขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะคันนี้ นี่ครับ เครื่องเบนซินเงียบมากเลย นี่ครับ ไฟหน้า โปรเจคเตอร์ นะครับ ซ้ายขวา มีให้ครบเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ซ้ายขวา Daytime แอล อี ดี นะครับ โครงสร้างสวยครับคันนี้ มุมซ้ายมุมขวา หน้าหลังเดิมๆน็อตทุกตัวเดิมๆโรงงานเลย ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวสปาภายในภายนอกพรมต่างๆ สปาให้ใหม่ เบาะปรับสภาพให้ใหม่นะครับ เลขไมล์นี่ครับ นี่ฮะ paddle shift ที่คอพวงมาลัยมีให้นะครับ นี่ครับ paddle shift มีซ้ายขวานะครับ นี่ครับ สวยงาม พวงมาลัย multifunction สวยงามนะครับ นี่ คุณภาพอีกหนึ่งคันนะครับเพื่อนๆ เอาไปใช้งานได้เลยคันนี้นะครับ ติดตั้ง LPG มาด้วยประหยัดมากๆนะครับเบนซินบวก LPG เครื่องเงียบมาก นี่ฮะ ไฟตัดหมอกต่างๆก็ติดหมดนะครับ ไฟหน้าไฟหลัก มีไฟตัดหมอกด้านซ้ายที่ขาดนะฮะแล้วใส่ให้ใหม่นะครับ รถเพิ่งเข้ามานะ ไฟตัดหมอกด้านซ้ายไม่ติดนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ก่อนส่งมอบเราจะมีการตรวจเช็คนะครับ final ให้อีกรอบหนึ่ง มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ด้วยนะครับ มีการสปาภายในภายนอก ดูรายละเอียดทั้งระบบให้หมดเลยนะครับ ทั้งระบบเกียร์เครื่องยนต์ ระบบแอร์ ระบบไฟต่างๆ แล้วก็มีรับประกันหลังการขายให้ สาม เดือน เก้าสิบ วัน มีบริการดูแลฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปีนะครับคุณผู้ชม มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะครับ นี่ครับด้านท้ายสวยงาม เอาละครับ ก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ เครื่องเงียบมากเลย เบนซิน นะฮะ เอาไปใช้งานต่อยอดนะครับ รับส่งนักท่องเที่ยวตามโรงแรมต่างๆ หรือตามไลน์กลุ่มต่างๆ ถือว่าทำเงินสร้างรายได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ตอบโจทย์กับลูกค้าที่ต้องการหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเอาไปต่อยอดนะครับ วันนี้มาอัปเดตให้แล้ว นานๆจะมีเข้ามานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ TOYOTA FORTUNER สองจุดเจ็ด วี เบนซินนะครับ ติดตั้งเชื้อเพลิง LPG ด้วยระบบมาตรฐานมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเชื้อเพลิง สอง ระบบประหยัดด้วย เอาไปใช้งานได้เลย ได้เจ็ดที่นั่ง Fortuner หล่อๆ เท่ๆแบบนี้เอาไปใช้งานได้สบายใจนะครับ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจเพิ่มเติมอย่างไรแจ้งเข้ามา วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับเพื่อนๆให้ดูเพจนิดนึงอ่านี่เพจฮะ เพจเดิมโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์มอกต่างอยู่ครบเลยนะครับ ก็ขอฝากเจ้า Fortuner เข้าใหม่คันนี้ไว้ด้วยนะครับ Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด วี เบนซินนะครับ ติดตั้ง LPG โดนัทมาให้ด้วยระบบมาตรฐานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันประหยัดเงินในกระเป๋าด้วย แถมไปต่อยอดสร้างรายได้ นะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก สวัสดีครับ